ติวผ่านกับอาจารย์ฉัตรค่ะวันนี้เราจะมาติวผ่านให้คุณฟังอีกหนึ่งข้อเพื่อคุณจะได้มีแนวข้อสอบในการที่จะไปสอบวันนี้ดูเหมือนจะง่ายแต่แกอาแต่ดูเหมือนจะยากก็มันง่ายนะไม่ได้อะไรมากแต่คุณต้องเข้าใจมาเรามาถามกันเลยดีกว่าค่ะถามว่าใบสลักหลังกรมธรรม์ประกันภัย endorsement หมายถึงก็ข้อความที่เขียนแถลงแถลงข้อความจริงก่อนทำสัญญาประกันภัยคุณคิดว่าก่อนทำสัญญาเขาเรียกว่าอะไรคะไม่ได้เรียกว่าเป็น endorsement นะใบสลักหลังนะคนละเรื่องกันนะคะฉะนั้นกอไก่ที่เขาถามว่าข้อความที่เขียนแถลงข้อความจริงนั่นก็คือใบคำขอคนละเรื่องกันนะคะขอข้อความที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเพิ่มเติมจากข้อความปกติในกรมธรรม์ประกันภัยเพื่อจะเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงแก้ไขเงื่อนไขหรือข้อความต่างๆจากเงื่อนไขหรือข้อความเดิมซึ่งจะทำขึ้นก่อนหรือหลังเอาประกันภัยก็ได้เอ๊ชัดเจนเลยนะเปลี่ยนแปลงแก้ไขเงื่อนไขนะคะแต่อย่าเพิ่งกาก่อนนะงอคอข้อความที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเมื่อเกิดวินาศภัยขึ้นคำว่าเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเมื่อเกิดวินาศขึ้นเขาเรียกว่าใบเคลมคนละเรื่องกันนี่นะฉะนั้นกอไก่กับคอควายตัดออกไปเลยนะคะงองูค่ะข้อความที่เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเพิ่มเติมหรือจากข้อความปกติในกรมธรรม์ประกันเพื่อจะเตือนความจำของผู้เอาประกันหรือผู้รับประกันภัยไอ้นี้ไม่ใช่เป็น endorsement แต่เป็นหน้าตารางกรมธรรม์แค่เพิ่มเติมว่าเตือนความจำแต่จริงๆไม่ใช่ฉะนั้นงองูนี่เป็นการหลอกคำถามที่เขาถามว่า endorsement คืออะไรใช่ไหมคะนั่นก็หมายถึงว่าเอกสารที่เปลี่ยนแปลงแก้ไขเงื่อนไขจำไว้เสมอค่ะสลักหลังก็คือการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเพิ่มเติมถ้าเจอคำนี้กาไปได้เลยค่ะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องข้อนี้ก็คือขอไข่เห็นไหมเมื่อก่อนเคยบอกนะคะบางครั้งถ้าเราไม่รู้อะไรเลยบางอย่างข้อที่ยาวที่สุดอาจจะช่วยชีวิตเราได้แต่ถึงยาวอย่างไรก็เป็นเหตุและผลที่น่าจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันข้อนี้ตอบขอไข่นะคะเห็นไหมคุณตอบได้ไหมถ้าตอบไม่ได้กลับไปอ่านไปฟังอีกทีสิหรือมาติวกับฉัตรค่ะแล้วคุณจะได้เข้าใจกันมากขึ้นว่าวิธีการอย่างไรจำอย่างไรเทคนิคแบบไหนทำไมคุณถึงสอบผ่านได้ตั้งแต่ครั้งแรกทักมาเดี๋ยวฉัตรจะแนะนำให้แต่ครั้งนี้โชคดีก่อนนะคะ